วันนี้มาออกงานแบบทั้ง family เลย
เออ ยกบ้านเลยค่ะ
ใช่ ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน กลัวว่าแบบ เอ๊ะ เดี๋ยวลูก
จะ ยอมไหมจะงอแงไหม
อ่า แล้ว เขาจะอยู่กับที่อยู่กับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็
อืม
มีแย่งไมค์นิดๆหน่อยๆนะ <chuckles>
แต่ว่าเมื่อกี้พอบอกเขาว่ามาปลูกต้นไม้นะก็คือท่องมาตลอดทางว่าจะไปปลูก่ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเขาชอบ
ใช
แล้วเมื่อกี้ก็เลยเอาไม้ไปขุดดินเลย
เขาชอบธรรมชาติ อ่า
ทำการบ้านมาอย่างดี
ทำการบ้านมาอย่างดี
ใช่เราก็จะมีการบอกเขาล่วงหน้าค่ะว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรวันนี้เราจะไปปลูกต้นไม้ต้นนึงนะเขาก็จะรู้แล้วว่าเขาไม่เคยปลูกต้นไม้แต่เขารู้จักว่าต้นไม้เป็นยังไง
อ่า อ่า อ่า
เออออยว่าเขาคงอยากจะมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นกิจกรรมใหม่อะแหละที่เขาไม่เคยลอง
ใช่
ไม่งอแงเลย
ไม่งอแง
ไม่ร้องเลย
แต่จริงๆอะต้องสารภาพว่าก่อน มาถึงเนี่ยคือพิธีเขาแบบว่ามีออกมานิดหน่อยนะเหมือนแบบเมารถนิดนึงเออแต่ว่าก็มาถึงแล้วก็ยิ้มแย้มดีครับผมก็ถือ่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างดีด้วยแหละ
ใช่ใช่ ใช
อืม
ไม่ร้อนเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยงอแง
อืม
ดิวไม่ยากใช่ไหมคะแบบว่าดิวแบบว่าออกมาเจอผู้คนเพราะคนค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่บีม
อ๋อ ก็
แล้วแต่นะ
ดิวแล้วแต่เออแล้วแต่บางวัน
ลมเพลลมพัดเออใช่ค่ะ
ผมว่าช่วงเวลาก็มีส่วนเพราะว่าอย่างช่วงเย็นๆเนี้ยเขาจะอารมณ์ดีเพราะว่าเหมือนเป็นแบบตอนกลางวันเขาได้พักผ่อนมาอะไรเงี้ยครับผม
อืม เพิ่งตื่น
เป็นขวัญใจพี่ป้านะอาขนาดนั้น
อืม
ตอนนี้ขวัญใจมหาชนไปแล้ว
เออแบบ เออยังไงแบบภูมิใจดีใจ
จริงๆเราก็ คือความเป็นพ่อแม่ก็ต้องดีใจภูมิใจอยู่แล้วแหละมันเป็นความภูมิใจอยู่แล้วครับผมแต่ว่าก็
รู้ทางขนาดนี้นี่รับสามารถรับได้อีกไหมคะพี่ออยหรือว่าแบบเอาแค่แบบบางโอกาสพอ
คือจริงๆตอนนี้ก็มันก็ต้องถือว่าเป็นบางโอกาสแหละเพราะว่ามันก็มีข้อจำกัดหลายอย่างเพราะว่าอย่างเรื่องด้วยเวลาด้วยเพราะว่าน้องไม่สามารถที่จะแบบว่าเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเวลาพักผ่อนคือถ้าสมมติว่าเป็นงานแบบในช่วงจังหวะที่มันเหมาะสมอย่างเวลาอย่างเงี้ยค่ะเย็นๆหน่อยเงี้ยก็จะเหมาะมาก
อืม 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 จริงๆวันนี้เราเหมือนมาเที่ยวมากกว่านะคืออาจจะ
อ่า
อืม
มีคนเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ค่ะ
ต้องถามผู้จัดการ
ก็ <laughs> มีครับมีบ้างส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าแบบเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับเด็กๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ค่าตัวหลักล้านหรือยังคะน้อง
โอ้
โอ้
ไม่มีหรอกไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
<laughs> อา
อ๋อก็เพิ่งเริ่ม
ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่าอยากจะสนับสนุนช่วยเราเลี้ยงเด็ก <chuckles> เออ
เออ
ค่าเทอมเนาะมันแพงเนาะ
ต้องพูดอย่างงี้ขอบคุณขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเพราะว่าตอนนี้ก็ในท้องยังมีอีก2นะ
ค่าเทอม
<laughs>
เออก็ plan อยู่
คือแบบ strong มากออกงานอย่างนี้คือชิล
อืม
เออ
เลย
ก็ตอนนี้ยังชิลอยู่ค่ะเพราะว่าเพิ่ง5 เดือน
แต่มันท้องก็
อืม
ก็ใหญ่
หรือว่า ยอดตัวเล็กอยู่แล้ว
ถ้าเทียบกับคนท้องเดี่ยวออยว่าก็ประมาณสัก8-9 เดือนแล้วอะหมายถึงขนาดนะ
อ่า
เออแต่พอท้องแฝดมันก็อาจจะเดี๋ยวมันจะไปต่อค่ะ
อืม
เหมือนวันนั้นเรามีประสบการณ์แล้ว
ใช่
<chuckles>
แต่ก็เคยรับมือมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะพี่ออย
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อืม ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับมีแบบอะไรมันแตกต่างจากท้องก่อนหน้านี้ยังไงบ้าง
เอออัปเดตอัปเดตท้องนี้หน่อยอัปเดตท้องนี้นิดนึง
ท้องนี้ก็คือทำงานเยอะกว่าท้องที่แล้วไม่แพ้แล้วตอนนี้ก็คือแพ้อยู่2เดือนตอน
ยังแพ้อยู่ไหม อืม
อืม
ช่วงเข้าเดือนที่2ถึงเดือนที่4ค่ะ
อืม
ก็คือต้องแยกห้องกับบีมไปเลยเพราะว่าเหม็น
เห็นหน้าสามี
เหม็นผู้ชายใช
เหม็นผู้ชาย่ ไม่หรอกคือเขาเหม็นกระเทียม
เหม็นกระเทียม
เออ
คือผมบางทีมันพลาดไงเราก็พยายามจะไม่กินหรอกแต่ว่าบางทีมันซ่อนตัวอยู่ในน้ำจิ้มอะไรต่างๆอะไร
เออ อา
น้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งใครๆก็ต้องรู้ว่านางมีกระเทียม
อย่างเงี้ย
เออ
โอ้เราไม่รู้มันเป็นแบบความแบบความรู้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยไงวันนั้นก็กินไปก็เลยแบบต้องนอนแยกห้องไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ โดนเนรเทศ
นอนเดรเทศออกไป
เราอะไปเองในประเทศตัวเอง
อ๋อ
คือเขาก็ทิ้งเราไว้กับลูกก็ดูแลกันเองอะไรอย่าง
เออ
เพราะว่าก็เหม็นลูกเหมือนกันค่ะเพราะลูก
เงี้ย
จริงเหรอคะ
เขาชอบกินหมูฝอยใช่ไหมแล้วในนั้นมันก็จะ
อ๋อ
มีกระเทียม
มีอะไร
กระเทียม
แหละ
หอมหอม
ทอด
หอมเทียม
เจียวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบไม่ไหวเพราะตอนคืนจะตื่นตลอดเลยเพราะได้กลิ่นอะไรเงี้ยก็เลยขอแยก
เป็นบ่อยไหมคะพี่ออยหรือว่าแล้วแต่ถ้า
คือช่วงนั้นเป็นอยู่ประมาณเกือบเดือนนะที่แยกไปอะค่ะแต่ว่ามันก็ดีพอเราแยกปุ๊บเราได้นอนเต็มที่อาการแพ้มันก็ดีขึ้น
อืมอืม อืม อ๋อ
ตอนนี้ไม่แพ้แล้วใช่
แล้วมีอย่างอื่นไหมคะอาการอย่างอื่นที่แบบคุณพ่อแบบต้องแบบ
เออ แพ้ท้องแทนไหมรอบนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากกินนู่นกินนี่อะไร
อ๋อแพ้ท้อง จะรู้สึกว่าแบบเราอยากจะนัวเนียรู้สึกว่าเขาสวยขึ้น
อันนี้ส่วนตัวหรือแพ้
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
เอาจริงๆได้หอมบ้างไหมคะหอม
ได้นะแล้วก็แบบ ได้ไหมที่รัก
อ่ะจะหอม
เรามีบอกว่ามีทางออกไปไหมเวลาพี่บีมบอกอยากโนเนี่ย
ไม่มีขอให้มาเถอะ
5 เดือนแล้วไหม
ไม่อ้าวก็คือเราก็รู้แหละว่าพอมันมีลูกปุ๊บอะเขาเรียกว่าความผูกพันระหว่างแบบแฟนกันอะไรเงี้ยบางทีมันห่างเหินอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถามว่าตัวเราเองเราก็รู้แต่ว่า เราก็ อาจจะเป็นแบบผู้หญิงยุค90นะที่เราก็ไม่ได้แสดงออกอะไรก่อนอะไรเงี้ยเราก็รอดูว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมา
ทำไม
เออ
สำเนียงการพูดเธอมันเปลี่ยนไปอ่ะที่รัก
เขิน
เออก็ต้องรู้ด้วยตัวเองสามีต้องรู้ด้วยหน้าที่ตัวเอง
ใช่
พี่บิวก็ต้องอ้อน
เออ
ครับก็บางทีเราก็เขาบางทีเขาก็แสดงออกเหมือนกันอย่างแบบว่านอนอยู่เขาก็แบบเอามือเราไปจับอะไรอย่างเงี้ย
จับมืออะไรเงี้ยทำได้แค่นั้น
แล้วก็แบบ เราก็จะถามเขาว่า
ส่งซิกนะ
เป็นอะไร
อืม เออ
<laughs> ไม่เราก็จะเข้าใจแหละ
ตามใจ spoil แค่ไหนคะพี่บีมค่ะ
ก็ค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้จริงๆก็เรียกว่าตามใจทุกอย่าง
อืม เออ
แล้วก็พยายามจะไม่ให้เขาทำอะไรเลยแต่ว่าเขาก็พยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมด
เออเออ
จริงๆ คือแบบ อะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับลูกอย่างเงี้ยเขาอยากจะทำด้วยตัวเองอย่างแบบไปล้างขวดนมเลยเราก็บอกทำไมไม่ให้พี่เลี้ยงเขาล้างเขาบอกเรายังมีแรงทำได้เราก็อยากทำด้วยตัวเองอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
คือ ก็ขี้เกียจพูดแล้วครับตอนนี้ <laughs> ก็คืออะไรที่มีความสุขก็คือทำไปแล้วกันอะไรเงี้ย
ยูทูบค่ะจะมีต่อยอดเอ้ยเขาเรียกคอนเทนต์จะมีต่อยอดอะไรมากกว่า
คอนเทนต์คอนเทนต์
อืม
นี้คะลง YouTube แล้วจะทำอะไร TikTok อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
TikTok ก็มีแล้วค่ะ
TikTok ก็มีแต่ว่าเราอาจจะลง
แต่ไม่ค่อยได้ทำอะไร
สู้คนอื่นไม่ได้
เออ
<laughs> มีคนช่วยลงเยอะ
พีคสุดคือไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดก็คือไลฟ์อย่างก่อนหน้านี้มาก็แบบไลฟ์แล้ว คือจะมาอย่างเงี้ยก็ บอกทุกคนว่าเอ้ยวันนี้จะมานะจะได้แบบว่าดูครึกครื้นสนุกสนานกันอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ใช่
ครับ
อ่าเห็นพี่
แฟนคลับน้องก็เยอะเนาะตอนนี้เออเห็นล่าสุดมีแบบโฆษณาติดหลัง
ใช่พี่บี
อ่า
รถตู้อะค่ะ
มน้อยใจเหรอคะ
เออน้อยใจเลยว่า
แล้วคุณพ่อ
ปิดตา
อ๋อ
ติดใจเลยให้คาด
บอยแบนด์อ่ะ
เออ
หน้า
มันอาจจะไม่มีที่ให้ติดก็ได้ก็เลยก็คิดไปเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เออ
คือเห็นมา 2-3 วันแล้วล่ะมีคนส่งมาบอกว่าเออเนี่ยเห็นพี่อยู่กับลูก
อ่า
อืม
เราก็เอ๊ะเห็นที่ไหนอะช่วงนี้ก็มีงานล่าสุดนี้แต่ว่าไม่ค่อยได้เจอใครนะอะไรเงี้ยเขาก็ส่งรูปให้ดูนี่เห็นตรงนี้
เออ
เออ
ซึ่งเราเห็นก็ตอนแรกก็อ่ะก็คือเหมือนมันมีป้ายคาดตาเราอยู่อะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นป้ายแบบว่าบอกว่าแบบจากรถตู้คันนี้จากที่นี่ไปที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าเออที่อื่นมีตั้งเยอะเนอะทำไมต้องมาเป็นตรงหน้าเราคือแทบไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
เออ
ก็ลองตัดภาพมาให้ทุกคนดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับมันก็ตลกดีขำ
แต่จริงคือคุณพ่อคือได้รับค่าตัวด้วยหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าเขาไม่ได้จ่ายค่าตัวคุณพ่อหรือเปล่าต้องคาดหน้า
ๆได้แต่ว่าคือค่าตัวทั้งหมดจริงๆก็เก็บไว้เพื่ออนาคตการศึกษาของเด็ก
ใช่
เออ
เนี่ยแหละ
ไม่น้อยใจเนาะพี่บีมเนาะไม่น้อยใจเนาะ
ครับ ไม่น้อยใจหรอกครับ ไม่น้อยใจ
<laughs>
เห็นบอกว่าต้องเกรงใจบอยแบนด์บ้างนะ
เออ
ก็นิดนึงเดี๋ยว
แซว
เฮ้เรายังจำเป็นอยู่ไหมอะไรเงี้ย นิดนึง
แล้วเรื่องเรียนนะคะแบบน้องจะเข้า
อืม
มองไว้ยังไงคะ
โรงเรียนตอนไหนยังไงบ้างคะ
ก็คงเข้าอนุบาล 1นะ
อืม
ๆค่ะ
มันคง3 ขวบอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จริงๆก็มองโรงเรียนไว้แล้วอย่างคุณแม่เขาเป็นคนจัดการอยู่แล้วครับ
อืม ใช่ ก็ดูไว้แต่ว่ายังไม่เคยเข้าไปเยี่ยมชมโรงเรียนนะคะแต่ว่าก็เดี๋ยวไว้ใกล้ๆไว้อีกทีหนึ่ง
คือเยี่ยมชมโรงเรียนเนี่ยคงจะโอเคก็คงต้องไปแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือหลานของออยเนี่ยเขาไปเรียนอยู่แล้วก็จะพอจะรู้ว่าแบบลักษณะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ประมาณไหน
ต้องเลือกเป็นแบบโรงเรียนใกล้บ้านด้วยไหมคะหรือยังไงคะ
เอาเดินทางสะดวก
อืม
ค่ะแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าไม่ได้เครียดจนเกินไปอะไรเงี้ย
อืม <chuckles> ไม่ได้เครียดเรา
ไม่ได้เครียดเรา
ไม่ได้เครียดเราแต่ไม่แน่ถ้ามีพรีเซนเตอร์มาเยอะเราอาจจะแบบไม่เครียดแล้วมีหรือเปล่า
เออ อ๋ออย่างนั้นล่ะ
แล้วอย่างนี้แบบคอนเทนต์จะได้ดูน้อยลงไหมคะถ้าไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไปโรงเรียนก็อาจจะน้อยลงครับจริงๆเราก็จริงก็เป็นการแบบว่าแชร์ส่วนหนึ่งของชีวิตให้ดูแหละครับก็คือเราก็คงจะไม่แบบว่า
น้อยลง
force หรือว่าทำอะไรที่มันแบบว่า
คือบางวันมีเวลาเยอะก็อาจจะไลฟ์ยาวหน่อยอย่างวันเนี้ยค่ะก็ประมาณ10นาทีแค่บอกว่าเรากำลังจะมางานที่แสนสิริตรงนี้นะอะไรเงี้ยเผื่อว่าใครสะดวกก็ตามมาดูได้อะไรเงี้ยค่ะ
เกิน อืม อืม อืม
เหมือนจับถูกทางไหมคะมาพอแบบ social อะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นครอบครัวเรียลิตี้ให้แฟนๆได้ติดตามจนลูกๆมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้
อ๋อ จริงๆมันก็ถือว่าเป็นถ้าพูดถึงเรื่องงานก็ถือว่าเป็นโชคดีเพราะว่าจริงๆอะเราก็ไม่ได้คิดว่าเรากำลังจะแบบวางแผนทำอะไร
อืม
อ่า
เพียงแต่ว่าพอตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มทำตั้งแต่ยูทูบนะคะตั้งแต่ตอนช่วงที่ออยท้อง
อืม
ค่ะ
ได้3เดือนท้องแรก
อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็ว่างก็แบบอ่ะทำยูทูบแล้วกันเสร็จแล้ว
อืม
อืม
พอลูกคลอด
จริงแรกๆก็แชร์เป็นแบบว่า
คือเราก็แชร์เหมือนแบบ
ง่ายๆง่ายๆอะ
จริงๆส่วนหนึ่งก็คือตั้งใจว่าอยากจะทำเป็นเหมือนแบบไดอารี่ของเราอะว่าเราไปฝากท้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะไปอีกหน่อยลูกกลับมาดูก็จะ
อืม
อืม
ได้เห็นพัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทำไปทำมาเอ้าเริ่มจริงจัง
อืม
อืม
พอเริ่มจริงจังเสร็จแล้วมันก็จะเติบโตไปตามการเติบโตของครอบครัวเราอะพอมีลูกลูก่โตอีกหน่อยก็จะเป็นคอนเทนต์แบบมีลูก4คนเริ่มพา
ใช
อืม
ลูกไปโรงเรียนเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
อา
มีลูกสี่คน
ใช่มีลูก4 คน
เตรียมพร้อมรับกับการเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสี่ยังไง
แม่ลูกสี่
เตรียมใจไว้ก่อน
เออ
ต้องแบ่งคนละสองข้าง
เออ
ยังไง
หลายคนรู้สึกว่าเอ้ยน้องๆกับแบบว่าพี่พี่ทีน้องพี่เขาจะแบบปรับ
จะอุ้ม <chuckles>
อืม
ตัวกับการมีน้องได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องปรับตัวกับการมีน้องน่าจะง่ายนะ
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราก็
อืม
feed แบบ ความเขาเรียกว่าอะไรอะความเป็นพี่ให้เขาค่อนข้างเยอะอยู่เราก็บอกว่านี่วันนี้จุ๊บน้องหรือยัง
ความเป็นพี่ อืม ใช่
ในท้องหม่ามี้มี baby อยู่นะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เขาจุ๊บไหมคะเขา
ครับผม
จุ๊บค่ะแล้วก็จะถามว่ารักน้องไหมพอเขาบอกรักน้องออยก็จะพูดว่าเนี่ยน้องเขาบอกมามีนะว่าน้องรักพี่ทีน้องรักพี่พีเหมือนกันนะอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเราสื่อสารให้เขารู้สึกแต่ออยก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเข้าใจแค่ไหนอะค่ะแต่คิดว่าก็เดี๋ยวพอวันนึงน้องออกมาเขาก็อาจจะค่อยๆเรียนรู้ไปเอง
เออ อา อา อืม
แต่จะช่วยเลี้ยงน้องไหมไม่รู้
คงไม่สามารถช่วย
<chuckles> ก็3ขวบเนาะ <chuckles>
เอออย่างพ่อแม่ต้องแบ่งกันเลยไหมคะอย่างบางบ้านเขาก็จะแบ่งไปเลยว่าอ่ะเดี๋ยวเรารับพ่อรับหน้าที่ดูแลลูกคนนี้
เออ อ๋อ ก็คงต้องแบ่งครับคือถ้าเผื่อเขามีคนเดียวก็ยังไม่เท่าไรแต่นี่ออกมาทีพร้อมกัน2คน
อืม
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 ก็เรื่องอาจจะแบบเด็กเล็กๆอาจจะต้องให้อยู่กับแม่เสียเยอะมากกว่า
อืม
ผมอาจจะดูแล พี่ธีกับน้องพีไปก่อนช่วงระหว่างป
พี่ออยอาจจะเป็นเซียนเรื่องดูแลลูกแฝดเลยเพราะว่าแฝดทั้งคู่
ก็มันเหมือนแบบเราเคยเจอมาแล้วไงคะเราก็พอจะประมาณได้ว่ามันความหนักหน่วงประมาณไหนแล้วก็อะไรที่เราเคยทำแล้วเรารู้สึกว่า
อา
work ก็เอากลับมาทำซ้ำอันไหนไม่
อา
work ก็คือตัดทิ้งไป
เออ
Reunion เนาะ
<laughs> ใช่
ค่ะอันนี้ไหนๆเจอพี่บีมถามเรื่อง คุณพ่อคุณแม่พี่บิ๊กหน่อยค่ะเป็นไงบ้างเห็นแบบมีภาพว่าเรายังไปเยี่ยมอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ ก็จริงๆก็พยายามจะเขาเรียกอะไรอะดูแลห่างๆอะไรเงี้ยนะครับผมปีที่แล้วเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ไปเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นผมก็ไปนะก็ไปเอ๊ยปีที่แล้วไปนี่ปีที่แล้วไปพาลูกไปหาด้วย
ไป ไป พาลูกไปหาแล้วก็หลังจากนั้นก็มีไปแอบไปแบบว่าไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็มีไปอีก
ใช่ๆๆ เออมี
ไปเยี่ยมด้วย
ใช
ใช่พอห่ลังจากนั้นเราก็ไปอีกทีครับประมาณต้นปีเนี่ยแหละเออก็
อืม
พ่อกำลังใจดีไหมคะพ่อ
พ่อกำลังใจดีครับ แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับของบิ๊กด้วยที่ยังแบบไปมาหาสู่กันตลอดเวลาแล้วก็ดูแลด้วยนะครับก็ยังมีภาพแบบว่า
อืม ใช่
คือผมเองก็ตามอาจจะไม่ได้แบบไปอยู่ตรงนั้นแต่ว่าก็ตามทาง social ด้วยบางทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็โทรถามเราก็จะมีแฟนคลับบิ๊กที่เราสนิทด้วยเราก็โทรไปถามว่าเป็นยังไงต้องการอะไรไหมอยากให้ช่วยอะไรไหมก็ยังติดต่ออยู่
อืม
หลายๆคนชื่นชมว่า
ตลอดครับ
D2B ไม่เคยทิ้งกันเลยแบบมิตรภาพอะไรเงี้ย
อืม
คือ ก็เป็นพี่น้องกันเนาะเออมันก็ ไม่รู้สิมันก็เป็นความรู้สึกที่มันก็ อธิบายยากครับ
อยู่กันยาวไป
<chuckles> ใช่ครับเออ
โอเคนะโอเคขอบคุณนะค
โอเค
ดีขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ
ะ
กลัวฝนตก
มากๆครับ
อยากฝากเรื่องของ contest
เออพูดถึงนี่หน่อย
ได้ อ่ะพี่ออย
อ่าอ่า
อ่า
อ่าฝากเลยค่ะ
ฝาก
ค่ะ
contest ของแสนสิริด้วยนะครับ เป็นอะไรนะ photo contest นะครับ Tree Photo Contest นะครับก็
ใช่ใช่ค่ะ ก็มีรางวัลตั้ง 250,000 บาท
ใช่มีแบบรางวัลที่1รู้สึกจะ100,000
ใช่ ใช่ค่ะง่ายๆเลยเพียงแต่ถ่ายรูปกับต้นไม้ที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นต้นไหนก็ได้นะ
ถ่าย อืม
ค่ะ
คะทั้งเป็นลูกบ้านแสนสิริก็ได้หรือว่าเป็นประชาชนทั่วไปก็ได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นๆได้เห็นให้หัดกลับมารักต้นไม้กันนะคะช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆ
ครับ ใช่ ใช่แล้วก็ส่งมาครับไม่แน่คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้
ติดแฮชแท็กอะไรไหมคะหรือว่าไง
เอ่
ก็ติดตามรายละเอียดได้ใน
อ้าวแล้ว
มีแฮชแท็กไหมคะ
มีรายละเอียดไหมครับ
Facebook ของแสนสิริ PLC
อะไรนะครับ
แสนสิริ
แสนสิริ PLC
อ๋อก็
ติดตาม
ติดตามได้ที่ Facebook ของแสนสิริ PLC นะครับ
อืม
ลองเข้าไปดูได้ครับรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค
ะ
มากเลย
รับครับ
พี่ออยสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
ครับ
อินเสิร์ตนะคะ
ค่ะ